สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาอยู่กับผมเกม and เพื่อน Channel เปิดคลิปมาก็อยู่ในเตินมืดเลยนะครับผม วันนี้เราจะมาทำภารกิจอยู่ในป่าเอาชีวิตรอดให้ได้ภายใน 10 วันนะครับผม เห็นเป็น EP ผมจะแบ่งเป็น2 EP นะครับผม ตอนนี้มันมืดมากครับผม นี่มัน creeper นี่มา พอดีว่ามันมืดมองไม่ค่อยเห็นนะครับ แล้วก็มันก็ออกแหลกๆด้วย เพื่อนจ๋าอยู่ไหนมา โอ้ Oh yes SMR G S
เฮ้ยเฮียซอมบี้
ซอมบี้อยู่ไหนหรือเพื่อน
กูไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
ฉันจะไปหานาย รอก่อน
ซอมบี้มาไปแล้ว
ด่านนี้เหล็กมันไม่ได้ด้วยเหรอน้อยใช่
เพื่อนกลัวปิดก่อนดีกว่า
ปิดก่อนเถอะเพื่อน
มันไม่มวนเหรอ
มันไม่มวนแต่ข้าจะตาย เห็นไหมคนยิงลงทางอยู่นี่
อะไรนะ อย่าเพิ่งปิดเหรอ ได้
เราปีดปากห้านี่ ตีตายอยู่นี่ เอ้าไม่ใช่ละ ผมหลงทางอ้าวบ่ได้ลง
กูจังไงกูเสียงสีลงทางขึ้นได้บัด
เอ้ากูรู้ใจเหรอ
บอกมาตรงไหน
กูเว้นไผเลยดิ
ผมมั่นใจว่าผมเจอเพื่อนแล้ว
จริงเหรอ
ใช่ ไปทางไหน นั่นมัน PEE แขกรับเชิญพิเศษของผม นี่ไงแฮกเกอร์ ตามหาคนที่ชื่อเมส ช่องของเขาคือ MATE Music โปรดไปติดตามด้วยนะครับผม ช่องของผมคือเกม and เพื่อน Channel จะลงเกี่ยวกับอนิเมะเกม แล้วก็เกี่ยวกับเพื่อน โอเคนะครับ โอ้ว่าพ่อเธอแม่งขี้ขลาดดัดเสียง โอ้ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ เมื่อกี้ติดพูดอีสานไปนิดนึง พอดีว่าพวกผมเป็นคนอีสาน อำนาจเจริญมาหาได้ทุกเมื่อนะครับผม
เออ ตกลง
มาหาได้แต่อย่ามาหาเรื่อง พวกผมกลัว
บ่มีทาง
ฮึ
บ่มีทางเขียนไม่
พูดแล้วเศร้าวะ
เขียน
เหม็นพี่ใส่เหม็น
ใส่ให้ละกัน
นายอยู่ไหนหรือเพื่อน
กูใส่ให้มึง
เดี๋ยวนะ กำลังศึกษาอยู่
ตอนนี้คลิปเราอัดได้แล้วนะครับผม
ว่าไปทางกู เดี๋ยว
ตอนนี้คลิปของเราอัดได้ประมาณ3
บาย
นาที 3 นาที เอื้อไพ่มาคุณลุมดักคุ้ยวะ
A B กับ B A
ฉัน
คุณลุมดักคุ้ยคุ้ยเฮียลงเลยให้มึง
เกิน
ทำอะไรเหรือเพื่อนเมีย
ไม่แย่ง
กำลังศึกษา
เพื่อนเมย์กำลังศึกษาเกี่ยวกับจอเกมนะครับผม เครื่องผมก็เริ่มแหลกขึ้นเรื่อยๆครับ
โอ้สว่างแล้วนี่
เหรอ ทำไมในนี้ยังมืดมิดเลย เพื่อนเมย์นายอยู่ไหน นายอยู่ไหนหรือเพื่อนเมส ฉันอยากขึ้นไปหานาย
ขึ้นไปหาอะไร
นายอยู่ข้างล่างหรือไง เอาบักห่านี่ ไม่ใช่ล่ะ เออเครื่องแหลก โคตรแหลก
คนหลุมยังนี่
ดี
อ๋อ เออจริงด้วยช้าจริง
มึงเครซี่บี
ผมจะเป็นเมาคลีนะครับผม เมาคลีครับ ดมขี้เยอะเลยเมาครับ คลี่คือบางคนอาจจะสงสัยว่าคลี่คืออะไรก็คืออื้ออื้อนั่นเองหรืออุจจาระ หรือเรียกแบบภาษาอีสานคือขี่
เอ้ยทีมอยู่ไหน
ผมอยู่ปากถ้ำอยู่กับนายทีแขกนายพีแขกรับเชิญพิเศษ
นายทีหรือนายพีไว้สัตว์ มึงทำอะไร
พี
มึงทำอะไรพี่
นี่ MATE Music ครับผมเนี่ยครับ เนี่ย ผมเกมแอนเพื่อนนี่ไม่มีช่องแขกรับเชิญพิเศษหัวห้องเฉยๆ
มีนะแต่กูไม่ทำ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
มีแต่เขาไม่ลงคลิปเพราะเขาขี้เกียจ เพราะถ้ามีเสียงอะไรรบกวนขอโทษด้วยนะครับ บ้านผมอยู่ติดถนนไปนิดนึงครับผม มันเลยมีเสียงรบกวนครับ นี่ไงเสียงรถเนี่ย เราจะเอาชีวิตรอดอย่างเมาขี้นะครับผม
เมาคีล่า
เมาคลีล่าสัตว์ พาแชทาน พาแชทาน
แค่มึงพูดมามึงก็ผิดแล้ว
กูจะได้
<laughs> ตู้ขอโทษ ลองไม่เป็น โอเค
No.
เอาปากห่านี่ ขั้นแรกเราก็ต้องปีนต้นไม้ให้เป็นเหมือนเมาคลีนะครับผม
เมาขี้เลย
เหล็กมากเลยนะ
โอ้โห
สวัสดีครับบ้านผมรวยเหล็ก
ปีส บ้านผมรวยเหล็กผมเป็นเมาคลี่ไม่มีเหี้ยอะไรในตัวเลยครับ จับไป นี่ไม่เป็นอะไรเพราะผมมีพลังเมาคลี่ โย ยี่โหยี่เลือดออกแผด <laughs>
บอกไปที่เราเล่นแมนครับภาคที่ภาคเท่าไหร่
ใน เกม Minecraft พวกภาคที่พวกผมเล่นก็คือ 1.15.0 นะครับผม ถ้าอยากให้เล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผม
ปกติมัน 0.15 ไม่ใช่หรอ
แม่นแล้ว
เจ๊ใช่เหรอ
ใช่
อ๋อขอประทานอภัยนะครับผม 0.15.0 นะครับ พูดผิดนึกว่า 1.15 อย่าไปโหลดมานะ ถ้าอยากเล่นแบบนี้
อ้าเหี้ย
เมาคลี่หลงทางหลงทางจริงๆ
คี
ล่าสัตว์เมาคลีล่าสัตว์อื้อ
เพื่อนเราไปทำบ้านกันนะเพื่อน ทำบ้านบนต้นไม้อ่ะเพื่อน
ทำบ้านบนต้นไม้แล้วมีใครล่ะตีข้าวเมื่อกี้
ก็จะมีหมีไง
อะไรครับผมไม่ได้ตีครับผมอยู่ในโกดังครับ
มิวสิก
ผมอยู่ในกระโดดกูรังกูรังเออโกดังนั่นแหละ
เราต้องในนี้ในภาคนี้มันไม่มีเนื้อแกะครับผมเลย
เราจะทำ
ตามสัญญา
สี่แปดแล้ว
ขอเวลาตัดต่อหน่อย แล้วจะลงคลิปทุกวันที่ไม่ว่างเฮ้ยที่ว่าง
เอาไม้ตัวนี้ก็แล้วกันนะ
เพื่อนนายอยู่ไหนหมดเนี่ย ฉันลงทางแล้วนะเนี่ย
เรามีเหล็กแล้วท่านผู้ชม
MATE Music มีเหล็กแล้วผมยังไม่มีเหี้ยอะไรเลย
สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับตอนนี้ผมกำลังนั่งทำกับข้าวต้ม
ทำกับข้าวให้ผมด้วยนะ
ผมไม่มีครับเสบียงผมจะมีกินก็ยังไม่มีเลย
เมดกูว่าต้องมีคนด่ากูแน่นอนว่ะ
ว่า
ว่ายังเจ้าวะ
อะไร
แลรอปลาปานนี่ แทนที่สิขุดอันนั้นแทนที่สิขุดใหม่เสือบ่ขุด
ตีสร้างคุณสร้างคุณเหรอสร้างคุณเหรอ สร้างคุณเหรอ
ท่านเมดครับท่านตีอะไรเลยครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวจะลงครับเกม BB ที่มันเป็นเกมแข่งรถนะครับผม จะเล่น ให้ดูครับผม จะผ่าน stage ที่3ให้ได้ครับ เดี๋ยว ถ้าท่านผู้ชมงงว่า stage ที่3คืออะไรผมจะไปอธิบายในคลิปนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะลงวันไหนเพราะช่วงนี้น่าจะติด ติวสอบโอเน็ตนะครับผม ถ้าจะว่าผมอยู่ชั้นไหนก็
อายุ12
พวกผมก็อายุ12ป.6 นั่นเองครับ ถึงจะป.6 แต่ก็ ปากเก่งเหมือนกันนะครับ
หมาพูดง่าย
ใช่ปากหมา ไม่อยากด่าตัวเองเยอะ เดี๋ยวโดนตัวเองมาก ว้าว แตงโม เรามีอาหารกินแล้วท่านผู้ชม เราเอาแตงโมไปจีแล้วก็สิได้แตงโมจี เอาก็โมจีอันดิอาหารญี่ปุ่นหมดล่ะ เอาก็แตงโมจี ลบคำว่าแตงออกเป็นอย่างโมจี
แต่มันก็ยังไม่ใช่หมู
เอาเล่นคำเฉยๆ อย่าเพิ่งด่าผมสิ กูว่าท่านผู้ชมต้องด่ากูแน่นอน ว่า โมจิบ้านพ่อ
เซ็นเซอร์ไว้นำเด้อเซ็นเซอร์ไว้นำเด้อผู้ตัดต่อ เซ็นเซอร์คำหยาบไว้นำเด้อ
<laughs> ขอโทษนะครับ จะไม่พูดอีกแล้วครับ พอดีว่าหลุดปาก พวกนายอยู่ไหนหมด เสบียงฉันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ
ตอนนี้ผมไม่เห็นใครเลยนะท่านผู้ชม
ผมก็ไม่เห็นใครเลยครับ
เฮ้ยท่านผู้ชม เจอดงครับ เฮ้ย
แล้วใกล้สิจบคลิปไป กลับลาไปก่อนนะครับจะเจอกัน EP หน้าเพื่อ ผมไม่ได้ไป21นาที ผมเจอทรายครับท่านผู้ชมอ้าว หรือว่าทะเลทราย ฮู้ เสียดาย พลีหัวห้อง นายเปิดโหมดพีหรือเปล่า ไม่น่าหาเสบียงมาตั้งเยอะเลือดไม่
เออ มันก็อยากจะมีต่อไป
แต่ในเซิร์ฟนี้เซิร์ฟนี้ในเซิร์ฟเดียว
แล้วเรามีคลิปต่อไปมื้ออื่นเราก็จะเอาคลิปนั้นมาลง แค่นี้มื้ออื่นเออเฮ็ดหยังก็ได้
โอเคครับ
มันเวียนเวียน อุ้ย สวัสดีครับคุณอะไรอะไรของคุณเนี่ย
ว้าวอาหารเริ่มลดแล้วนะครับผมโอ้แตงโมเจอเสบียงอีกแล้ว
บริจาคให้เด็กชายและดาบ
บริจาคยังไงผมกับนายยังไม่เห็นกันเลย
เออ
เดินรอบป่านะครับอุ้ย
ตอนนี้
ลุงไก่ ลุงไก่จ้า ลุงไก่จะไปไหน ให้ข้าฆ่าซะดีๆ
ทอด ทอด
ผมขอโทษขอโทษลุงไก่ขอโทษ ลุงไก่ครับ
สร้างบ้านนะครับตอนนี้ผมจะสร้างบ้าน
ผมขอโทษครับ ลุงไก่
เป็นเหี้ยอะไร
เซ็นเซอร์ด้วยนะ
เซ็นเซอร์ด้วยนะครับ ลุงไก่
ก็ต้องบอก
ลุงไก่ ลุงไก่
กรี๊ดไหมครับพี่สุ
พอดีว่าผมติดลุงไก่นิดนึงนะครับผมเพราะผมติดเพลงไก่จ้า
เป็นหยังกูส่งคลิปในแอป TikTok ของกูหมู่บ้านมึงได้เบิ่งบ่
ยัง
อ๋อ คือบ่เบิ่งคลิปให้เบิ่ง
ไม่นายต้องเซ็นเซอร์คำว่าตืดตืด
แล้วก็ เลตุมเปะละละเลตุมเปะฝรั่งเนาะ
เลตุมเพเลตุมเพ
กูลองเนาะกูส่งเข้าไปในกลุ่มอย่ามาเต็มกลุ่มเลย
เราต้องพูดเราต้องว่าห้ามพูดคำว่าตืดกับตืดนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัย ก็ สามารถเดาในคอมเมนต์ได้นะครับผมเดี๋ยวผมตอบกลับครับ ว้าวลุงไก่เอาไม่ใช่ลุงไก่ลุงแพ้นี่นะ เสียงนี่มัน
กิ้งกือ
เมื่อกี้กิ้งกือตามผมมาเชิญนะครับท่านผู้ชม จะเอาคลิปเราประมาณ20 นาทีพอนะครับไม่รู้ขี้เกียจ ถ้าอยากให้ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้หมดเลยนะครับผมแต่ขออย่างเดียวอย่าด่าพอครับเพราะเจอด่าหลายครั้งแล้ว
ไอ้เด็กเหี้ย
อันนั้นไม่เคยโดนด่าครับเดินด่าแต่ห่วยแตก ตืดแล้วก็ตืดตืด
หวาน
เพื่อนขอเหล็กหน่อย
พวกนายอยู่ไหนอ่ะ
หวาน
ฉันอยู่ใกล้กับกระเบน
ฉันเดินโลป่าจนจะค่ำแล้วเนี่ย
กลับมากลับมากลับมา
กลับไม่ได้หลงทาง นั่นมันทุ่งสวาน่าหรือเปล่าไปดูกันครับท่านผู้ชม
อยู่ไหนเนี่ย
นายถามใครหรือ
ฉันเนี่ย
อ๋อ
อย่าบอก เสีย
เริ่มมืดแล้วท็อตก็ไม่มีด้วย
อุ้ยเชี่ยทำไม ติดตัวแน่นอน วะ จะทิ้งยังไงเนี่ย ไม่ทิ้งก็ได้
A few moments later.
เปิดแม่งเร็วๆ ดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ก็
ตอนนี้เราก็เช้าแล้วไปนอนมา คุณโอ้เชี่ย ขอโทษครับ ฉันจะฆ่านายแม่มด เมื่อกี้ใครอ่ะ ฉันเห็นใครคุ้นๆมาทางนี้ เมื่อกี้เกิดบั๊กนิดนึงเลยรู้ว่าพวกนี้อยู่ไหนครับผมนี่ไงกองครับ อ้าวนี่มันนายเมียสนี่นะ พวกนายอยู่ไหนเนี่ย ว้าวน่าสนุกจังเลย ไม่ ทำเสียงละ เอาเสียงปกติถ้าเสียง เป็นอะไรหรือไม่ดีก็ ขอโทษด้วยนะครับผมพอดีว่าเสียงผมเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว เอาเลยนะครับกาเวล นี่มันทำตรงดีชัดๆเลย พี่
นี่อะไรวะ ทำไมกูใช้เหล็ก
ครั้งหน้าพวกผมคิดว่าน่าจะ ทำแมปกระโดดไม่งั้นก็อะไรสักอย่าง ท่านผู้ชมว่ายังไงครับถ้าจะทำแมปกระโดดคอมเมนต์ได้นะครับผม ว้าวหมู หมูจ๋าลูกหมู นายหมู วันพา
อ๋อ เครื่อง แม่งตั้งนานสัตว์จะได้ตอนนี้
เครื่องบอก วันพา เอาไม่ได้อะไรเลยได้แต่
มันจะเปลี่ยนเสียงคนเอเลี่ยนนะครับ
วันพา เอื้อ
ใครลงไปไต่
ฉันไง MAT Music เอ้ย MATE Music ก็โปรดติดตามกันด้วยนะครับผม
ช่องของมึง
ติดตามทำไม
ก็ไปติดตามช่องเขาไงครับให้เครดิตเขาด้วยครับที่เขาเสียสละเวลามาเล่นด้วยนะครับ ถึงแม้คลิปเขาจะเกี่ยวกับเพลงแต่เขาก็เล่นเกมเป็นอยู่นะครับผม
โอ้บ่มีเกมอย่างเดียวได้ครับแล้ว
เขาบอกเขาเพิ่งจะบอกว่าไม่มีแค่เพลงอย่างเดียวนะครับ บอกไว้ก่อน
แค่ช่วงนี้ไม่ได้ลง
ช่วงนี้ไม่ได้ลงเพราะอะไรครับ
ขี้เกียจ
ไม่ครับ
ฟังไว้นะท่านผู้ชม เรามีสิทธิ์ขี้เกียจนะ
ส่วนผมนะครับผมก็ เริ่มขี้เกียจแล้วก็ช่วงนี้ใกล้ สอบโอเน็ตแล้วก็ต้อง ติวครับผม
มีความรู้
ต้องมีความรู้ต้องเรียนเยอะๆ เพราะช่วงนี้ครูยิ่งให้งานเยอะอยู่ด้วย แขกรับเชิญอีกคนนึงไปไหนเนี่ยไม่เห็นมาเลย สงสัยแขกคนนั้นขี้ค้านนะครับผมแปลว่าขี้เกียจ
เรา
ให้แขนไปรับของเฉยๆ
แต่เขาก็ปั่นจักรยานไม่ได้นะครับขาแขนเขามีอยู่นะครับ
ใช่ใช่
ก็บ้านเขาอยู่ใกล้ๆ
ตรงนี้มันจุดอะไรอ่ะ จุดระเบิดใช่ไหมอ่ะ
เมด MATE Music มีอาหารไหม
เรียกมีก็ได้เนอะ
ครับ อ้าวอาหารบ่มีมีแต่เหล็ก นายนี่มันเหลือเกินนะ
อย่าเอา
บ่ได้เอาต้องการอาหาร เอื้อเหลือ3หลอด
เข้า
ท่านผู้ชม เสียงแหลมมากรถ
อ๋อ
จักรยาน
เข้าเสียงดัง
เมด มีอาหารให้หน่อย Thank you
เอ็มวัน
เอ้าเชื้อฟืนหมด
ยู
ชุดดับเพลิง
เป็นเด็กพยอมากเลยครับพยอก็น่าจะแปลว่าปัญญาอ่อน ถ้าขึ้นซับได้ก็จะขึ้นนะครับผม ซับแปลครับ ถ้าขึ้นไม่ได้ก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าขึ้นไม่เป็น ที่เอาคลิปสั้นเนี่ยก็เพราะว่าขี้เกียจตัดต่อนะครับอันนี้ก็จะจบคลิปแล้วก็กราบลาท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม
เจอกัน EP หน้าครับ
เจอกัน EP หน้านะครับผม